หวัดดีจ้า อาหารบ้านๆ เป็นกบเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ได้กบนาจ้าพี่น้อง เมื่อวานฝนตก คนในหมู่บ้านเพิ่นก็เลย อั่น หากบนามาขายให้จ้า ไข่เต็มท้องเลยจ้าพี่น้อง แต่แซ่บคัก ขาตุ้ยก็ใหญ่ๆ มื้อนี้ละสิพาผัดกะเพราเด้อจ้า ผัดกะเพรากบนา ผัดกะเพราพริกแห้ง ราดกับข้าวสวยร้อนๆจ้าพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ กบก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็สับเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง พร้อมแล้วก็มาเริ่มเลยจ้าพี่น้อง ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้า มีโฆษณาเข้าก็รบกวนเบิ่งให้นำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ไปจ้าไปเฮ็ดกัน นำพริกสดกับกระเทียมมาตำจ้าพี่น้อง ตอนแรกว่าสิผัดพริกแห้ง เปลี่ยนใจเป็นผัดพริกสดเด้อจ้า ตั้งไฟผัดเลยจ้าพี่น้อง หากินยากคักเด้อจ้ากบนา ส่วนมากที่กบอยู่ตลาดก็คือกบเพิ่นเลี้ยง ถ้าฝนบ่ตกก็บ่ได้กินจ้าพี่น้อง กบนาสิแซ่บกว่ากบเลี้ยงเด้อจ้า น้ำมันเดือดก็พริกกับกระเทียมคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง ผัดให้มันหอมๆเหลืองๆ พริกกับกระเทียมมันหอมเหลืองแล้วจ้าพี่น้อง สีสันเป็นตาแซ่บคัก ตามด้วยกบลงไปเลยจ้า ช่วงนี้เราก็สิผัดกบให้เข้ากับพริกกับกระเทียมก่อนนะจ้า แล้วก็ให้กบสุกจักหน่อยก่อน ให้เครื่องเข้ากันกับกบ เมื่อกบเราเข้ากับเครื่องแกงแล้วจ้าพี่น้อง เราก็ใส่น้ำล้างครกเด้อจ้า เพราะว่าเราสิเคี่ยวให้กบ กบมันนั่นสุก เนื้อ เนื้อเปื่อย เนื้อแซ่บจ้ะพี่น้อง เพราะว่ากบมันโตใหญ่จ้ะ ถ้าสั่นมันสิเหนียว ช่วงนี้เราก็รอน้ำเดือดจ้ะพี่น้อง พอน้ำเดือดเราก็สิมาปรุงรสจ้า มีผงปรุงรสด้วยจ้าพี่น้อง ซอสหอย ตามด้วยซอสฝาเขียวจ้า ซีอิ๊วขาว ขาดบ่ได้ เพิ่มความหอมจ้าพี่น้อง แล้วก็ผงนัวจ้า อันนี้ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ น้ำตาลจ้า ไผมักหวานก็เติมลงไปได้หลายจ้าพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลาจักหน้อยจ้า ถ้าเราปรุงใส่น้ำช่วงนี้นะเด้อพี่น้อง ก็คือเครื่องปรุงมันสิไปซึมเข้าเนื้อกบจ้า ช่วงนี้เราก็ปรุงรสแล้วเราก็รอให้น้ำงวดจ้าพี่น้อง มื้อนี้เราสิผัดแห้งๆ น้ำงวดแล้วจ้าพี่น้อง งวดแล้วเราก็คนให้เครื่องปรุงเข้ากันกับกบ แต่แซ่บคักจ้า หลังจากแห้งแล้วจ้าพี่น้อง ใส่กะเพราลงไปเลยจ้า ผัดให้กะเพรายุบก็เป็นอันเรียบร้อยจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้าผัดกะเพรากบนา ถ้าแม่นได้กะเพราป่านะจ้าพี่น้องสิหอมเข้ากันแซ่บ กะเพราป่ามีแต่อยู่สวนจ้า ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟจ้า ได้แล้วจ้าพี่น้องกับข้าวเช้ามื้อนี้จ้า กบมันตัวใหญ่เด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้ากินข้าวนำกัน มื้อนี้สิกินกับข้าวเจ้าหรือข้าวสวยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้เป็นอาหารป่า พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าละจ้า ถ้ามักก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้รัดนำในเด้อจ้า ผู้ใดบ่กินกบก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องคลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า